ค่ะพบกับจุ๋มนพขวัญนาคนวลเช่นเคยนะคะ ทุกคืนวันพุธพฤหัสบดีกับเวลาดีๆ แบบนี้นะคะทันข่าว 28 เห็นหน้าจุ๋มแล้วมีรอยยิ้มกันทุกท่านนะคะ เพราะว่าแน่นอนค่ะหลับฝันดีฝันหวานแน่นอนค่ะ ข่าวเยอะแยะมากมายจ่อคิวรอเต็มเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมคะแต่เริ่มแรกจุ๋มพาคุณผู้ชมไปที่กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขกันก่อนนะคะ ที่นั่นมีการเปิดตัวนวัตกรรมเพื่อผู้สูงอายุค่ะ มีการนะคะนำเทคโนโลยีรูปแบบใหม่ด้วยการนำเครื่องออกกำลังกายเข้ามาใช้จากประเทศฟินแลนด์เลยทีเดียว มีการต่อยอดนวัตกรรมนี้นะคะ ที่สามารถช่วยชะลอความแก่ได้ผลดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ แม้ถ้าใครที่ไม่อยากแก่นะคะ ต้องดูข่าวนี้และไปสัมผัสนวัตกรรมนี้ได้นะคะ อยากให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงก่อนสิคะเชิญค่ะ
ว่าตรงเนี้ย มันจะไม่ใช่เรื่องของการออกกำลังกายอย่างเดียวเหมือนที่บอก เราจะเอาเรื่องดิจิทัลเข้ามาด้วย ที่คุณหมอธานินเตรียมเอาไว้กับทางเทคโนโลยีของฟินแลนด์คือว่าเอาเรื่องดิจิทัลเข้ามา record ข้อมูลเหมือนของจุ๋มเมื่อกี้ ถ้าเรามีแตะมีทำเขาจะเก็บข้อมูลไว้หมด ว่าคนนี้จริงๆแล้วเหมาะกับการออกกำลังกายแบบไหน ต้องใช้น้ำหนักกี่กิโลทำให้เขาเหมือนเมื่อกี้ที่น้องเขาพยายามพูดอธิบายว่าหลัง ขนาดนี้ต้องใช้กี่กิโลของจุ๋มกับของหมอเองอาจจะต่างกันอะไรเงี้ยนะครับ
แต่จริงๆ น่าจะมีสำหรับเด็กวัยรุ่นอย่างพวกหนูมั่งนะคะ น่าจะมีวัยเรามั่งนะคะ
คืออยากเล่นมากันเถอะ
อยากเล่นนะ
นี่น้องโอค่ะหนูมาเล่นผิดที่ป่ะจ๊ะ
อ๋อไม่ผิดอะค่ะเตรียมตัวไว้ค่ะ
อ๋อเตรียมตัวไว้เลยเหรอจ๊ะ
เตรียมตัวเผื่อแก่ค่ะ
โทษ
รู้สึกยังไงบ้างครับเวลาเชือดคนอื่นตอนนี้จะโดนเชือด
ตกลงไม่ทราบว่าจะแกล้งเอาคืนจุ๋มหรือยังไงก็ไม่ทราบ
ใครที่จุ๋มเขามีหนี้ติดค้างอยู่มาเอาคืนตอนนี้นะครับ
โอ๊ยตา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 ย โอ๊ยมาค่ะสี
ต้องเพิ่มน้ำหนักเหมือนผมอ่ะ
ท่านอธิบดีกรมการแพทย์นายแพทย์สมศักดิ์นะคะท่านน่ารักมากค่ะมีรอยยิ้มกับสื่อมวลชนตลอด งานนี้อย่างที่เห็นค่ะคึกคักมากทั้งชาวไทยและต่างชาติ เพราะว่าได้ร่วมกับท่านเอกอัครราชทูตฟินแลนด์ ประจำประเทศไทยแสนสวยและใจดี เปิดศูนย์นวัตกรรมสุขภาพผู้สูงอายุแห่งแรกของไทยนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ภายในกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี โดยศูนย์นี้นะคะมีเครื่องออกกำลังกายแบบครบวงจรที่แตกต่างจากที่อื่นนะคะ ตรงที่เป็นเทคโนโลยีเครื่องมือแพทย์ที่ดีที่สุดจากฟินแลนด์ เป็นนวัตกรรมในการชะลอความแก่ที่ได้ผลดีเยี่ยมเลยค่ะ โดยอาศัยการออกกำลังกายที่มีเครื่องจอควบคุมร่างกายทุกระบบ ทั้งหัวใจความดัน และการสร้างความสมดุลของร่างกาย จดจำระบบบันทึกตั้งแต่เริ่มต้นไปจนร่างกายมีการพัฒนาขึ้น ถือเป็นเทคโนโลยีการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อที่ประสบผลสำเร็จในหลายประเทศ ก่อนยกมาจัดแสดงโดยศูนย์นวัตกรรมสุขภาพผู้สูงอายุแห่งนี้ค่ะ ท่านอธิบดีกรมการแพทย์ย้ำด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาผู้สูงอายุมีโรคเรื้อรังมากมายที่ต้องหมดค่าใช้จ่ายไปกับค่ายาเพื่อรักษาตัวเองที่สำคัญยาบางตัวแสนแพงเพราะว่าต้องนำเข้าจากต่างประเทศอีกทั้งกินยามากอาจเกิดผลข้างเคียงได้นำซ้ำยาบางตัวอาจสร้างความผิดพลาดทางการแพทย์ได้แต่หลักฐานการบ่งชี้ที่จะทำให้ทุกคนดีขึ้นก็คือการออกกำลังกายแต่การออกกำลังกายที่ดีต้องมีเทคโนโลยีที่ถูกต้องมีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการอบรมคอยดูแลและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดสิ่งเหล่านี้จะนำพาให้ทุกท่านและผู้สูงวัยมีชีวิตที่เป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแถมอายุก็จะยืนยาวด้วยนะคะโดยโครงการนี้ถือเป็นต้นแบบที่จะพิจารณาต่อยอดต่อไปนะคะไปยังสถานพยาบาลต่างๆให้ครอบคลุมทั่วประเทศค่ะถือเป็นสิ่งดีๆนะคะท่านใดที่สนใจลองไปนะคะกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเขามีให้ลองด้วยค่ะแหมจุ๋มลองมาหลายอย่างแล้วค่ะโอ้ยปวดทั้งตัวค่ะแต่นี่แหละค่ะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อให้เกิดความแข็งแรงนะคะ